So that little stop tripping, we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She with me 'cause we getting cash. I hit that I did that and I pass. I did not learn in that class. The stash, I put that like a bag.
โอเคเลยครับ ผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนเห็นอะไรที่มันแปลกๆไหมครับหน้าเนี้ย event puzzle เข้ามาแล้ว ทุกคน มี5ตัวด้วยแล้วก็ได้ ไม่ชื่อตัวอะไรวะไม่ชื่อไม่ออก ช่างมันเถอะปล่อยมันไป เฮ้ยถึงได้ของถึง250เลยนะเยอะมากๆไว้พรุ่งนี้ปั๊มเวลแบบชิลเลยอะ ได้5ตัวด้วยเอามาเปิดกาชาวันนี้ก็ได้ไป20ตัวนะครับก็ทางด้านมิวก็แจกไปอีก5ตัวผมซึ่งเปิดมาหมดแล้วไปดูกัน ว่าได้อะไรบ้างไหนวะล่าสุด กูกดไปไหนกูเนี่ยได้ตัวเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย5ตัวเปิดเมื่อกี้เลยอันนี้เอาไปปั๊มเวลมา โคตรเกลือ นี่4ตัวเนี้ยเปิดได้ มันเกลือที่ผายเลยนะเว้ย แม่งโคตรเกลือ เกลือจริง อยากได้เอลิทก็ไม่ได้ว่ะ ก็จะไปเล่น PVP เก็บไอ้นี่กันก่อนนะครับผมทางด้านของภารกิจ เขาเรียกว่าอะไรวะ Puzzle ยะ นี่ไปเล่นเลย5ชิ้นเองนะสำหรับ PVP เนี่ย5ตาต้องออกฮะ ฮะ ย่า แรงร่วงว่ะโอ้ ไม่อะไรนี่ครับ โอ้โหแม่งตาแลเยอะเกินอะไรไปสู้เนี่ย หาหนทางสู้ไม่ได้เลย แม่งมีแต่คนตัวตึงๆฮะ ดูดิแต่ละคน เจริญเจริญเนอะไอ้สัส เฮ้ยบอท <laughs> ไม่เอานะ โหเชี่ยเอลิท่าอยากได้อะ นี่ก็ โหขนาดหาทีมตียังยากเลยดิ จะว่าเอ้ยแล้วจะหวังอะไรการสุ่มอ่ะฮะ มาดิเชี่ยทีมนี้แม่งเลยไม่ได้เก่งหรอก แพ้ไหมอ่ะ แพ้แล้วไงหรอไม่เคไม่ซีต้นสัปดาห์ด้วยบอทโคตรอ่อน ก็มาดิทำไมอ่ะไหวอ่ะ ใบไปดิมาดิโอ้โหยืนไม่ไหวดิฝั่งนู้นโอ้โห ดูดิล้มไม่พักเลยอ่ะฝั่งนู้นหรอเปล่าฝั่งกูนี่แหละ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่แล้วผ่าอย่าแพ้เอาเนี่ย โอ้ยเฮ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 ้ยเบาป่ะหนุ่มเบา กูแข่งกันนั่นแหละตายใส่สัตว์ โง่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้โล่เพื่อ แม่งโกงว่ะ โค ก็มาดิกันนั่นแหละ ทำทรง ทำทรง ได้แค่นี้เองเหรอไม่ได้ใช้ไอเทมเลยเนี่ย จริงๆ จริงๆ ก็แบบว่า ชิวนะทีมเนี้ยไม่ได้เก่งหรอก ชื่ออะไรอ่ะ TK Mix เหรอ TK Mix เหรอ TK Mix ชื่อโคตรเท่เลยมาดิพัซเซิลออกตาแรกอะ ส่วนมากคนส่วนมากไม่สามารถทำได้นะแบบเนี้ยต้องแบบเก่งแล้วหล่อด้วย ไอ้ที่นี่มันหลงตัวเองนะ ไม่ได้ลงคลิปไป5 วันก็แบบ sorry ทุกคนกันด้วยนะครับ พอดีก็ ติดเกมนิดนึงครับขอโทษที โอเคพักนี้จะมาลงคลิปบ่อยๆกันจะมากนะครับ แม่งเอ้ยฮิมาวลีว่ะไม่อยากเจอเลย โอ้ตัวบินอีกละ เดี๋ยวได้ไอโบปั้นแม็กแม่งเลย ถ้าได้นะเดี๋ยวปั้นแม็กแม่งเลยไอโบเนี่ย ไหน นี่หรอโอ้โหเมลี่ไม่มีเมลี่ตีแล้วเนี่ย โอ้ยตัดแรกกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อย่าหลุดตัวทุกคน แต่ละทีมไม่ค่อยเก่ง หาวขอไปกันด้วยเนี่ย มาดีทีเนี้ยแม่งไม่ตึงหรอก พร้อมยังครับอีจะเรียนแล้ว sorry นะทุกคน <laughs> แต่เข้าช้านิดนึงไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> โอเคครับเราไปเจอกับทีมที่แบบไพรันเชี่ยหน้ามันโคตรกระโปงอ่ะ ไม่เป็นไรครับสามารถสู้กับเขาได้นะครับผม เข้าใจด้วยกัน มียางไปสักตัว ไม่เท่าไหร่นี่ว่าแค่ดวงดีสุ่มด้วยไอ้คนที่พนันน่ะอุ้ยเอลิส ที่ไม้ชัวส่งมาเนี่ยแอลิสเนี่ย เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยตัวเนี้ย ชอบถึงกระทั่งอยากได้เป็นเมีย หยอกครับทุกคน ก็จะแน่อยู่แล้วว่า ทำจริงหลีกนี้ไม่ใครสู้ได้ไหมนี่ ตัวตึงสุดในหลีกกันไหมอ่ะ <laughs> อะไรเนี่ยไม่ใครสู้ได้เลยเหรอ <laughs> จะหลุดว่ะ มีใครเก่งกว่านี้ไหมเนี่ย จัดให้ผมทีหยอกหยอกครับเพื่อนหยอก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  <laughs> ทีมยังกระโปรงกันละทำทรงแอค แอคไงทีมเขากระโปรงทำทรงแอค <laughs> เหมือนหล่ออ่ะ เฮ้ยก็พอตัวนะ ไม่จุดแล้วครับทุกคน โอ้จะได้แก้วเหรอไพรัน ชิวนะ โอ้โหชิวอะไรขนาดนี้อุ้ยได้อีกแล้วดวงดีชิบหาย โอเคทีมต่อไปเลยโอ้ เอาไอดีแม่มาเล่นมานี่เอาไอดีแม่มาโปกระทืบแม่งเลย ไอ้ใช่ไหมไอดีแม่มาโปว่ะทุกคน พี่ร้อยไปใส่เฮ้ย ไม่เอา นี่เลย เอาทีมตีสเตตหลักเวลาปั๊มเวล อย่าโคตรแบบ โคตรขยะเกมอ่ะไอดีแม่มาโปร กูละสมเพศว่ะ นิพาพรพรมเคนสาไปล้อมันด้วยนิพาพรนิพาพรไปล้อมัน <laughs> เอาไอดีแม่มาโปไอ้เหี้ยกูจะหลุดกับทุกคน เฮ้ยได้ puzzle อีกแล้วอะไรเนี่ย จะหลุด แอลิส ก็มาดิ แพ้ก็แพ้ไหมอ่ะ ทำไมหรอ แพ้ก็แพ้ไหมหรอ ดูสิแอลิสมันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียว ดูดิ แม่งไม่หาออกเนาะสุ่มไป6 ครั้งแล้ว แม่งไม่ออกสักทีเดี๋ยวรอคีทำคลิปแบบรวมกาชาทีเดียวค่อยลงแล้วกัน โอเคเขาเริ่มเรียนกันละเอาไว้ที่หลังละกัน เรามันของจริงอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอลิสใจเย็นลูก ใจเย็นน้องใจเย็นโนยเทมได้เนี่ยจ่อขนาดเนี้ย ใจเย็นเพื่อน เล่นเกมอยู่ไม่เห็นหรอ ชวนเข้ามงเข้ามิดเลยอ่ะ ไม่ใช่เรื่องปะ <laughs> แช่แม่งเลย เดี๋ยวเกมพลิก <laughs> อลิสไม่ยิ่งผลักดีๆอยู่ด้วย โอ้ ชนะเกี้ยวเหรอเบื่อว่ะอยากแพ้อ่ะ จัดที่ดิ อยากแพ้ว่ะทุกคน เฮ้ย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  ไม่จบทีอ่ะเฮ้ย แม่งทีมนี้แพ้ไฟเดียวเอาดุริยางไม่ลงว่ะทุกคน นี่แค่เบาไฟเนี่ยแค่ธาตุไฟ ถ้าดุริยางไม่ตายเฉย damage ไม่พอมั้งมันฮิวกัน เร็วด้วยแต่มันมี buff ฝากถึงไอ้ติกระโปรงเมื่อกี้เนี่ยที่เอาไอดีแม่มาเนี่ยนะ เอาไอดีแม่มาโปรแม่งสะทุนว่ะเลิกเนาะโปรเนี่ยเลิกเล่นเถอะแม่งสะทุนจริงว่ะจริงนะ มึงเลิกเล่นเถอะแม่งสะทุนไอ้เหี้ยเอาตอนนี้ไม่ดอกโอ้โหกูจะร้อง <laughs> โอ้ยายก็เคาะอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเค หาทีที่แบบ ทั่วไทยดีกว่า <laughs> หรือมันนี่ไม่มีคนเก่งอะ โอ้ตัวบินอีกละ เอ้ยทีมนี้หรอ ก็มาดิ น่าจะชิลนะสำหรับทีมนี้แบบ ชิลจัด ยายเคาะอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน ปอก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 สุดยอด ตั้งนานไม่เคาะ เฮ้ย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 ไม่ออกตัวรัวจังอะ เฮ้ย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 ไม่ออกตัวรัวจังเกิน ใช่ไหมออกตัวรัวเร็วอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบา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  ใช่มันออกตัวเร็วเกิน เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยออกตัวไปอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาพ่อหนุ่ม แต่ว่าผมไหวไม่เท่าไหร่หรอกจริง ไงอะ เฮ้ยกดโล่เพื่อแข็งแค่นั้นแหละจริง ชนะชัวร์ โอ้มันหลีกนี้ไม่ใครตึงเลยเหรอถามจริง โหเอาไม่ยืนเป็นล้านทุกคนไอชิบหายมันพัดแล้วเหรอมันยังไม่พัดเหรอเรียบร้อยฮะแพ้นะทน โอ้ ประมาทเฮียคิดว่ามันพัดแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ ข้างหลังมันเหลือแล้วแค่นั้นแหละ ลุยได้กูคาบหลังจริงๆหมดอ่ะ ลีกนี้ไม่มีใครตึงแล้วหรอ งงนะ โอ้โหชนะเกลอ่ะ ถามจริงไม่มีใครตึงหรอ <laughs> โอเคก็น่าจะพอแล้วมั้งชนะไป5คนแบบชิวๆ โอเคก็อย่าลืมไปทำนะภารกิจ puzzle เนี่ย มันทำง่ายมากเลยอ่ะอีกไม่กี่วันก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย คืนนี้ปั๊มเลเวล เสร็จละเดี๋ยวก็ได้แล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะได้แล้วเปิดแล้วปุ๊บเปิดปุ๊บได้อะไร ได้อะไรเอ่ยได้อะไรพูดสิพูด ได้เกลือไง ไอ้รีบจ่อมึงไหมอ่ะ แม่งเกลือยิบหาย ไอ้เชี่ยไม่เกลือจริง กาชาเดือนเนี่ยดูดิเปิดไป6 รอบ ไม่ออก โอเคไม่เป็นไรสู้ต่อไปครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละ